ครับเดี๋ยว มาส่งออกข้อมูลนะครับ ส่งออกข้อมูล ของกล้องนะครับเป็น GM52 นะครับที่เราเก็บข้อมูลไว้แล้ว นะครับ เพราะนั้นก็คือในหน้าการส่งออกก็คือ job เนี่ยครับก็คือ job ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ job 2นะครับ job 2มันเวลาเราส่งออกนะครับก็คือดูเสียบ USB เข้าไปนะครับ ที่ช่องเสียบ USB นะครับ แต่ล็อกกล้องไว้ก่อนนะครับล็อกกล้องไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ไปที่USB นะครับ USB นะครับแล้วก็เลือกที่ T type นะครับแล้วก็กด Enter นะครับแล้วก็ Save Data นะครับ Enter นะครับอยู่ที่ job 2นะครับ job 2ก็ โอเคนะครับ Enter นะครับก็จะส่งออก แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอา ก็จะมาแล้วนะครับ ก็คือรูปแบบก็คือพูดง่ายๆเนี่ย บอกให้ format นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของSSS นะครับ coordinate เราเลื่อนมาที่ตัวล่างสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนามสกุลของมันก็จะเป็นdot นะครับ pnt นะครับ job 2เราก็กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ เราก็ถอด USB ออกได้เลยนะครับ เพื่อไปใช้งานต่อ เรียบร้อยครับ